ผลว่าพี่จะสุ่มนี่ไม่พ้น
อยากให้มึงสุ่มแต่มึงมีพอเหรอ
เอาเลยพี่
มีกูมีสุ่มอยู่30 โลนี่
ทีนี้อย่าหยองเอาเย้ย
จะออกเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ มีตัวอะไรบ้างตอนนี้โอเค มา ไปเลยดิ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอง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 
อุ้ย
โอ้
ป้าบ
เหี้ยมาแล้วตัวเลข
<laughs> คนละตู้ไอ้
ทำไมมึงออกข้ามตู้อย่างงี้วะไม่เป็นไร เฮ้ยได้เอฟเฟกต์เลยเพื่อน
เอฟเฟกต์นะมีนานแล้วนี่
รึบ ก็เป็นเอฟเฟกต์ใหม่
เอฟเฟกต์นานแล้วนี่
เฮ้ยทองไหมเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่ง ว่าละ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 นี่นี่นี่ดูไว้นี่เลยนี่เขาเรียกว่าเกมรักเว้ยเกมไม่ได้รักมึงเกมมารักกู
เย่
ว้าว
ต้องกูอ
ว้า
อกทั้งตัวทั้ง
ว
skin ตั้งแต่ไอ้นี่10แรกอะ
เฮ้ยแต่ว่ากูได้ตัวใหม่กว่านะ ดูสิว้าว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  เฮียขอบคุณมาก
เล่น เล่นมาตั้งนานเพิ่งได้ตัวใหม่กูไม่ได้เล่นเนี่ยเข้ามาปุ๊บกูก็ได้เลย
เฮียมากดเลยมา1-1มา